มาดูหนึ่งตัวครับวันนี้นะครับ เป็น ยี่ห้อ Morales นะครับ by Sen On นะครับ เนี่ย Morales ข้างในนะครับ ตรง ไม้เนี่ยจะมีปั๊มไว้นะครับว่าเป็น Morales แล้วก็มันเลือนๆไปนะครับ Sen On แล้วก็ Made in Japan นะครับ แล้วก็รุ่นมันในคอมจะเขียนว่า No 200 นะครับ Number 200 นะครับ ด้านหัวก็จะเป็น Morales แบบแปลกๆนี่นะครับ เป็นรุ่นเก่ามากนะครับ เท่าที่ทราบมานี่ก็ 70 ต่ำแน่นอนครับ แล้วก็ลูกบิดเป็นของเซนออนนะครับ เซนออนที่ยังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะ ตัวนี้รู้เลยนะครับว่าวางนานนะ เพราะว่าขี้เกลือขึ้นลูกบิดนี่ขึ้นฝั่งเดียวนะ โดยทั่วไปก็ ไม้ก็ปกตินะครับ น่าจะเป็นรุ่นไม่สูงมากหรอกตอนนั้นก็คงจะเป็นรุ่นที่แบบว่ากลางกลางอะไรประมาณนี้ pickguard ก็จะเป็นของเขาแบบนี้แหละเท่าที่ผมดูมานะ แล้วก็ inlay นะครับ จะเป็นเกล็ดหิมะแบบนี้นะ ก็สวยงามนะครับ สวยงามสภาพจะเรียกได้ว่า 99% เพราะว่ามัน อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ แล้วก็ touching จับง่ายมากตัวนี้เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะครับ เดี๋ยวตัวสเปคอ่ะ เดี๋ยวผมลงไว้ที่ description แล้วกันนะครับ ใครสนใจดูก็ ลืมครับ โอเคนะ ผมก็มองว่ามันก็ดูวินเทจสวยงามดีนะ เสียงใสกังวาน แล้วเล่นดีนะครับ ทัชชิ่ง ดีมากนะครับ สามารถลงได้อีก ก็สวยงามครับ สวยงาม ถือว่าเอาไปเก็บแขวนได้เลยนะครับ เพราะว่า ส่วนตัวผมมองว่าลูกบิดที่มันเป็นแบรนด์ตรงกับยี่ห้อนี้ผมว่ามันทรงคุณค่านะครับ ยังไม่ทันได้แกะพลาสติกออกเลยนะครับ เนี่ยที่มันสีมัวๆเนี่ย เพราะว่ามันยังมีพลาสติกหุ้มอยู่ โอเค เขียนว่าเซนออนนะครับ เซนออนแบบนี้ สวยดีครับ ยังลื่นปื๊ดนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้นี่คนทักเข้ามาเนี่ย ครึ่งต่อครึ่งนะ เป็นแบบ มิจฉาชีพครึ่งหนึ่ง คนสนใจครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ทักเข้ามาเนี่ยมันเป็นแบบลักษณะว่า ฝรั่งทักเข้ามาใช่ไหม มีทักเข้ามา แต่มีคนที่ซื้อจริงๆอ่ะมีนะครับ ไอ้ล่าสุดนะครับ มีเนี่ยอยู่พระโขนงนะครับ เขาทักมาบอกว่า สนใจตัวนี้ ผมก็ตอบกลับไปเลยว่าผมไม่ขายเขมรนะครับ เรื่องจริงนะครับ นี่ไม่ได้ว่าแบบว่าหรือว่าอะไรนะ ทีนี้เขาก็ตอบว่าเขาอยู่ที่พระโขนงนะ ผมบอกว่าอยู่ใกล้นิดเดียวเอ้ย คุณไม่ต้องกังวลครับ เข้ามาลองดูของลองเล่นได้เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ดูตัวกีตาร์ด้วยนะครับ ถูกใจไม่ถูกใจไม่ว่ากันนะ ผมก็ส่งทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ ปรากฏว่า เข้ามาจริงนะครับ ก็มาลองแล้วก็เอาไปผมว่าอ้าว อย่าไปตัดสินว่ามันเป็นมิจฉาชีพทั้งหมดนะ โอเค ตัวนี้ก็ใครสนใจก็ตามลิงก์ข้างล่างวิดีโอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ให้ สำหรับส่วนตัวผมคนที่แบบว่าหัดเล่นอะไรเงี้ย ถือว่า นิ่มมากๆนะครับ นิ่มมากๆ แล้วก็มันก็จะได้ความแบบ ความใสกังวาน แล้วก็ความเท่ที่ มันอาจจะมีน้อยตัวมากนะครับ ประเทศไทย โอเค ประมาณนี้ครับผม